รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ นักเรียนชั้น
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Mameaw นะคะ จะพาน้องเฟิร์นไปแข่งชุดรีไซเคิลนะคะ วันวิทยาศาสตร์ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เราเล่นใหญ่กันเลยนะคะ เอารถหกล้อมากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้องเฟิร์นแต่งออกมาแล้วจะเหมือนอาร์ตทอยกล่องสุ่มแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ โรงเรียนกาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้นะคะเรามาด้วยรถหกล้อคันนี้เลย เดี๋ยวเราจะขนอุปกรณ์ลงกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ไปเก็บที่ห้องนะคะ แล้วก็เตรียมแต่งตัวนักเรียนกันนะคะ ไปดูน้องเฟิร์นแต่งตัวกันค่ะ ปีนี้คุณครูไม่อยู่นะคะ คุณครูอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ไอซ์ อาจารย์ไอซ์ไปแต่งงานนะคะ น้องเฟิร์นก็เลยต้องแต่งหน้าเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องเฟิร์นกันว่าแต่งหน้าแล้วจะฉ่ำโบ๊ะแค่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆของน้องเริ่มมากันแล้วนะคะ
ไม่มีอ่ะ ยังไม่มีใครบอกเลย ไม่มีเนาะ แต่เดินมันก็ต้องไอ้ ตอนนี้เหมือนเขาแต่งตัวกันอยู่อะ สามดอนี่คืออะไรอะ สามดวง สามดอเลยเหรอ เห็นด้วยเพื่อนทานนะเพื่อนน้องทานนะ ทำไม่ทันเลย อ้าว ใส่ไปแค่นี้เองเหรอ
เสร็จแล้วนะคะ
จะไปทางไหนอะมันนี้ได้เหรอใช่โชว์เสร็จอะ ยัง
ติดปัญหาตรงกล่องแล้วกล่องเราใหญ่มากเลย น้องเฟิร์นเข้ากล่องแล้วนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ โอ้ยกล่องกระดกเฮ้ย เอ้ย โอเคค่ะ พร้อม ไป เราต้องไปห้องเก็บตัวนะคะ แต่ตอนนี้เราไปลำบากมากเลย เอาหลบรถนะลูก ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีปัญหานะคะ กล่องติดเชือก
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องเก็บตัวกันค่ะ อันนี้คือติดปัญหานะคะ คือกล่อง สุ่มเราไปที่ห้องเก็บตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าใหญ่เกิน เดี๋ยวกล่องสุ่มเราไปรอข้างเวที
ณบัดนี้
ครับและลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น ช่วงของพิธีเปิดนะครับเป็นไฮไลท์ช่วงพิธีเปิดสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการนะครับโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับคณะท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับบริเวณด้านบนเวทีนะครับเพื่อ ร่วมพิธีเปิดนักเรียนหลบนิดนึงลูกนะครับเมื่อเช้าเห็นไหมท่านผู้อำนวยการแต่งตัวชุดอะไร สังเกตไหมลูกเมื่อเช้าท่านผู้อำนวยการแต่งตัวชุดอะไรลูก นักบินอวกาศนะเพราะฉะนั้นวันนี้มีบินแน่นอนนะวันนี้มีบินแน่นอนนะครับแต่ว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยววันนี้ท่านผู้อำนวยการนะครับจะเป็นนักบินนะวันนี้ท่านผู้อำนวยการจะเป็นนักบินนะครับแล้วก็ จะมีผู้ช่วยนักบินด้วยวันนี้นะครับนักเรียนลงนิดนึงนะครับ นักเรียนลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวได้ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนะครับอุปกรณ์ในช่วงพิธีเปิด นะครับนิดนึง เรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ
เราถึงห้องเก็บตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องเฟิร์นกันดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตเซตนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเซตอุปกรณ์ในช่วงพิธีเปิดนิดนึงนะลูกนะ
เคยุป่ะเราไปอยู่กับเฟิร์นกัน
เดี๋ยวนักเรียนนะครับเดี๋ยวพอถึงช่วงพิธีเปิดนะลูกนะนักเรียน ช่วยกันนะครับนับถอยหลังนะเอาแค่5พอนะลูกเอาแค่5พอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้ช่วยนักบินได้ ผู้ช่วยกัปตันต้องเรียกว่าผู้ช่วยกัปตันนะได้ ชี้แจงกัปตันนิดนึงนะครับว่า พิธีเปิดจะเป็นอย่างไรนะลูกนะในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักเรียนจะเห็นแล้วนะว่ามันจะมีโดรนนะครับโดรนตัวนี้ไม่เหมือนโดรนตัวที่กำลังบินอยู่นะลูกนะ
ไปห้องเฟิร์นกัน
ครับโดรนตัวนี้ตัวแรกนะครับโดรนที่กำลังบินอยู่ตัวใหม่นะเรา โอเคปรบมือนะครับวันนี้เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับปีนี้เป็นการบินโดรนนะครับด้วยป้าย
ตอนนี้ถึงห้องเก็บตัวน้องเฟิร์นแล้วนะคะ
Welcome to Science Day นะครับก็คือยินดีต้อนรับสู่
เราจะมา ทำความรู้จักกับน้องในวันวิทยาศาสตร์กันนะคะว่าน้องเป็นอะไรกันบ้าง
งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะครับ
Space Blossom นะคะ Space Molly Blossom
น้องคนนี้แต่งตัว
แต่งตัวเป็นตัวชากะไลท์ เป็นของในอาร์ตทอยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
อาร์ตทอย
เป็นอาร์ตทอยใน Pop Mart เหมือนกัน
อ๋อ เป็น art toy ใน Pop Mart เหมือนกันนะคะ
อุ้ยน้องคนนี้น่าสนใจมากเลย นกฟินิกซ์นะคะ นกสวยอ่ะ
สวย
แต่งตัวเป็นเทพธิดาในจักรวาล อวกาศ อยู่
อยู่ม.4/6 นะคะ สวยมากค่ะ <laughs> น้องเขินกล้องนะคะ <laughs> ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องเก็บตัวของน้องเฟิร์นนะคะ อันนี้ก็ธีมอวกาศ ชุดรีไซเคิลนะคะ
ชื่อคุณอะไรคะ ชื่อไอซ์ค่ะ ไอซ์ค่ะโอเคค่ะ
กรรมการพร้อม เดี๋ยวครูก็จะลงตรงนี้กับพิธีกรชุดรีไซเคิลนะครับเชิญเลยครับลูกเชิญเลย
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเห็นรอยต่อตามชั้นต่างๆแล้วเนาะอย่างเช่นชั้นอาหารกับชั้นกิจกรรม ก็เป็นชุดที่ทำหมดเลย
เตรียมเดินแล้วนะคะ น้องเฟิร์นมาแล้วนะคะ
ที่ครับ ซึ่งหมายถึงตัวการ์ตูนที่มีความคิดสร้างสรรค์โดยนำความหลากหลาย ของแนวคิดวิทยาศาสตร์ หรือเทคโนโลยีเข้ามาประกอบในชุดครับผม
ตอนนี้ไอพ่นเราทำความเดือดร้อนให้ เพื่อนๆนะคะ
และในลำดับต่อไปขออนุญาตประกาศเกณฑ์การตัดสินการให้คะแนนคะแนนรวม 100 คะแนนครับผม
ข้อ 1ทำตามธีมที่กำหนด 20 คะแนน ข้อ 2 สามารถอธิบายหลักการแนวคิดของวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเข้ามาประกอบชุดได้ 20 คะแนน 3. เป็นมิตรของผู้เข้าประกวด 20 คะแนน 4. ใช้ประโยชน์ได้จริงเหมาะสมกับการนำไปใช้ 20 คะแนน 5. มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความหลากหลายของวัสดุที่นำมาประดิษฐ์ 20 คะแนนเหมือนกันครับ
ส่วนเกณฑ์การได้รับรางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งได้รางวัลชนะเลิศ คะแนนสูงสุดอันดับสองได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคะแนนสูงสุดลำดับสามได้
ระหว่างนี้นะครับกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับรออีกสักครู่เดียว
ชุดที่ใส่ในวันนี้นะคะ คือชุด Molly Space Blossom ค่ะ ตัวชุดนะคะทำมาจาก
กระสอบค่ะ แล้วก็กล่องนมโฟมกันกระแทกค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างๆนะคะเป็นกล่องค่ะถ้าเกิดเราจะแต่งเป็นอาร์ตทอยนะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือกล่องที่เอาไว้จุ่มค่ะ ตัวกล่องนะคะทำมาจากเศษฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ส่วนข้างในนะคะ หลังจากตกน้ำนี้เราสามารถทำเป็นราวตากผ้าได้ค่ะ ข้างหลังนะคะทำมาจาก ถังน้ำค่ะ แล้วเราได้เพิ่มกิมมิคคือการที่มีตัวสร้างฟองสบู่ค่ะ เพราะว่าฟองสบู่นะคะ เกิดจากฟิล์มบางๆของน้ำสบู่ค่ะไปก่อตัวกับบรรยากาศทำให้เกิดเป็นฟองสบู่ขึ้นมาโดยใช้แรงตึงผิวของของเหลวค่ะ ขอบคุณค่ะ
และลำดับ
นางสิริวัฒนาไพบูลย์ม.6/5 ค่ะ วันนี้นะคะมาในชุดชากะ Light Strike ค่ะ เป็นตัวละครที่เหมือนดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับภายใต้แสงเหนือค่ะ ตัวชุดนะคะทำมาจากกระดาษรีไซเคิล bubble เหลือใช้ค่ะ แล้วก็เป็นแผ่นสีที่นำมาตัดและประกอบเป็นรูปดวงดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ นักเรียนชั้นม.4/6 ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือแก่เจด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับรางวัล
ได้ที่3ระดับม.ปลายนะคะ
ถือว่ามต้นมปลายนี่ไม่แพ้กันเลยนะครับใช่ครับ สวยงามมากวันนี้ ความที่เป็น อาร์ตทอยนะครับก็เลยเขาจะมีการสารความ create ค่อนข้างสูงครับผม สีสันสวยงามมากเลยนะครับ ยังมีให้ลุ้นกันต่อในรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกับรองชนะเลิศกับรางวัล runner สำหรับมัธยมปลายนะครับใช่ครับ และต่อไปมาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ นักเรียนชั้นม.4/1 ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ม.4/1 ได้ที่2นะคะ
สูงนะครับผม แต่ละคนที่ได้ก็มี character การดีไซน์ตัวละครแตกต่างกันนะครับผมซึ่งสีสันสดใสสวยงามเป็นอย่างมากครับ ถือว่าสมมง และต่อไปคือการประกาศ ตำแหน่งรางวัลชนะเลิศของ นักเรียนชั้นมัธยมปลาย และรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ นักเรียนชั้นม.6/3 ครับ บอกเลยว่าสมกับรางวัลชนะเลิศมากนะครับผมเพราะว่าตอนเปิดตัวเนี่ยมีฟองสบู่ด้วย
ใช่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มากเลยนะครับ
ใช่ จัดเต็มกันเลยทีเดียว อย่าเพิ่งใจแป้วยังมีรางวัล Popular Vote อีกหนึ่งรางวัลนะครับผม
ใช่ครับ
เตรียมลุ้นได้เลย
ได้เลย
นี่มีฟองสบู่ด้วย ครับและมอบมงกุฎเรียบร้อยพร้อมกับรางวัลนะครับผม
ได้ที่หนึ่งแล้วนะคะ จบม.6 แล้ว ปีหน้าขึ้นมหาลัยแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ต้องมาขอขอบคุณทีมงานนะคะ น้องๆที่โรงเรียนนะคะ ก่อนกลับ พวกเราสองคนรถสตาร์ทไม่ติดนะคะนักเรียนเพื่อนน้องเฟิร์นได้ช่วยมาเข็นรถจนสตาร์ทติดตรงกลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนงานของเจ๊มะเหมี่ยวด้วยนะคะ ที่ช่วยทำชุดรีไซเคิลโดยการดื่มนมนะคะ แล้วก็ได้กล่องนมมาทำให้น้องจนสำเร็จเป้าหมายได้รางวัลชนะมาครองในปีนี้ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของน้องเฟิร์นแล้วนะคะ
ปีหน้าน้องเฟิร์นจะเข้ามหาลัยแล้ว
เฟิร์นจะขึ้นมหาลัยแล้ว
ก็คงอาจจะไม่ได้ประกวดอะไรแบบนี้ ชุดแบบนี้อีกแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันนะคะ
ว่ามันจะ แค่ไหนกัน
ขอบคุณลุงใหญ่
พี่เล็ก
แล้วก็
ค่ะพี่เล็กแล้วก็
นายุ ยายเล็ก
ค่ะ
แล้วก็แม่ใหญ่พ่อใหญ่ทุกคนที่ช่วยสนับสนุน
ก็ ใหญ่ ที่คอย
support
support น้องเฟิร์นให้ มาถึงวันนี้แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ เพราะว่าชุดรีไซเคิลเป็นชุดที่ ค่อนข้างที่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ มีไหวพริบในการตอบคำถามของกรรมการด้วยอะไรด้วย ซึ่ง วันนี้น้องทำได้ดีมากค่ะ ก็เลยอยากจะมาขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย support น้องใบเฟิร์นนะคะ รวมถึงคุณแม่ของน้องใบเฟิร์นด้วยค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันนะคะ
บ๊ายบายนะคะแล้ว หลังค่ะ
บ๊ายบาย
สู้ๆนะเพื่อน
มาเลยมาทุกคนมากินนมมากินนมเจ๊จะเอากล่องนมเอาเย็นกิน
กินตอนนี้เลยเหรอ
กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวเอากล่องใส่ท้ายรถ
ขอกล่องคืน กี่คนเนี่ย มี9แบ่งกันกิน
อ่ะหมดละเจ๊สิกล่องหมดละอีกแล้ว
รีวิวหัวอะไรวะ นี่ยังไม่ได้ลงสีนี่ อ่ะ งับงับงับลงสิ งับลง นี่ปิดหน้าแล้ว อ่ะ กดขึ้น หันหลังหันหลังให้หันหลัง นี่แหละ เดี๋ยวพ่นสีแล้วก็จะได้ แล้วเหลืออะไรอีก
ก็เหลือทำสีครับ
เหลือทำสีอย่างเดียว โอเค